ไปโจ้ เป็นรายการเนี่ย มากินหมูกระทะเอา
มื้อนี้มากินหมูกระทะ
สวัสดีครับมื้อนี้เฮามากินหมูกระทะ
อิ่มไม่อั้นเต็มที่บุฟเฟ่ต์หมูกระทะ แต่ว่าซื้ออาหารนั้นบ่ฮู้
ไวไฟฟรี
เอ้ยสุดยอด
มานี่นี่นี่
ได้เบียร์ก่อน
นี่ ไก่ทอดครับไก่ทอด
กินยัง คมเหรอ
แซ่บ ไก่ทอดสุดยอดเลย กรอบดีมันยัง กรอบบ่ เฮียจะก็บ่ส่วนเมียจะมา
เมียบ่มี
เอาดีเด้อ เขาบ่โหมเด้อ สุดยอดครับสุดยอด
ยูทูบเบอร์มาก
ไก่นี่สุดยอดนี่ กินไก่กินไก่
พุทธ อีกจังหน่อยเอาเบิ่งหน่อย
น้ำแตกซ่าๆเลยบ่ มันตายเขาปากบ่ได้ฮอดแท้ เนี่ยเว้ย สุดยอด
กินมันเด็ดดี
ออกมาบ่ได้
โอ้เสียบหลายพี่น้อง เนื้อมะฮือมาครับเนื้อมะฮือมาอู้แตะวันเตาเนี่ยสุดยอดเนาะอู้แตะวันไก่เสียบเลย
ไก่กินเลย
ขี้ไม่ตะเกียบมันเป็นเนาะ
กินไม่ตะเกียบครั้งแรก กินก็บ่เป็นนั่นเห็นว่ามันหลุดน่ะ เห็นว่านั่น
เกี่ยว
ดุดบ่ได้เลย
โอ้โหบอยมึงเอาลงเลย
อ่ะ
โดนมาแนว เดินมาแนว
มาแนวมาแนว
มาแนว เอ้า เกี่ยวอย่างเงี้ย
โสดนี่เจ้าไม่ยัง
แสดงว่า
โสดหรือเสือบครับวะ
โสดเอาอีหลีตัวละตามเกี่ยวมันสิ
โสดหรือเสือบ
โสด
โสด
น่ะ ไอ้บอยกินแล้วหน่อย
นี่บอยเตี้ย ตอบกินเห็นมันกลุ่มเงินจะได้จะเป็นคนเลี้ยง
เออได้ได้ได้
ตอบไปที่ตอบเนี่ย
ได้ได้
ครับ
โอ้ยเห็นว่าเก็บบ่เป็นกินเทื่อแรกนี่ เก็บบ่เป็น
บอยเอาเลยตามที่หวยอยู่ เอาใจมันเกี่ยวเกี่ยว
คำโมเลยบ่ คำโมเลยพี่น้อง
คือหามันนั้นมีโฆษณามาไหนก็ได้ ก็คือหาเนี่ย
ฮ้อน
เออบอยคือเพื่อนธรรมดานี่
ละ ต้นมาหมู่บ้าน
เพื่อนเฮาเมาให้เฮาบ่ได้มา เขาคุ้มเปลี่ยน
ทานหมูตรงนู้นน่ะ
กินอยู่กาชาดอ่ะ อยู่ข้างนอก
ไปกินอยู่หน้าเฮือนสุริยาบ่สุริยาเก่า
2 hours later.
กินจนหากแตก
หากแตก
กินจนหากแตกปานนี้ว่าบ่อิ่ม
กลับแล้วครับมื้อนี้กินจนหากแตกแล้วมื้อนี้
กลับแล้วครับมื้อนี้ลาแล้ว
เขาบ่เฮ็ด
ฝากช่องแน่
เออเขาให้เฮ็ดอยู่
ช่องอิหยัง
ช่องเขาบ่เฮ็ด
ช่องเขาบ่ให้เฮ็ด
แต่ผมนี่เขาบ่ให้เฮ็ด
เออเป็นหยังคือบ่ให้เฮ็ด
ไหว้ก็บ่ได้เขาบ่ให้ไหว้
เออกินอิ่มอยู่บ่
เขาก็เลยบ่ให้เฮ็ดแต่ว่าอิ่มอิ่มอยู่
แต่ว่าเขาบ่ให้เฮ็ด
แต่ว่าเขาบ่ให้เฮ็ดกลับแล้วบ๊ายบายครับ
เออ